อะไรนะ
อยากได้ชุดเท่ๆแบบพวกมึงอ่ะ
กู เดี๋ยวกูบอกมันต้องเล่นวิกลี่
อ๋อ
แบบ
เติมไงเติมเติม
<laughs> อย่า
เอิร์ธมันช้าเอิร์ธ
กู
เออ
วิธีเอิร์ธมันช้าเติมไปเติม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
กูเลยทีเดียว
เติม
ไอ้มึงเป็นคนใจร้อนน่ะ
ก็ ไอ้นี่ไงเขาเรียกว่าอะไรวะชอบมากอยากได้
เออจริงคนเราความเวลามันชอบอะไรมันไม่เกี่ยวหรอกเว้ยใช่ไหม กูก็เป็นนะกูไปแบบ
หมายถึงชอบเขาคนนั้นนะอยากได้เขาคนนั้นนะแต่ก็ไม่ได้หรอก
เออเฮียแม่งสัตว์กูอย่างเดียวกูหัวร้อนเลยอย่างเดียวที่กูมันไม่ได้อะไอ้เหี้ย
เอา
ขอโทษขอโทษขอโทษ
อย่างอื่นกูใช้เงินซื้อมาได้อะไอ้เหี้ยแต่อย่างนี้มันไม่ได้วะ เหี้ยกูเจ็บใจเหี้ยแม่งฆ่าไอ้เหี้ยเออทิ้งแม่ง
ไอ้เหี้ย
<laughs> ยิงไม่ได้ยิงไม่ได้
เหี้ยไม่เกี่ยวเออ
กูชอบแฟชั่นเสื้อผ้ากูชอบรูปอะไรกู นี่ไงสัตว์
อ้าวอ้าว
ไอ้
ขอโทษขอโทษขอโทษ
เล่นเล่นเองก็ช้ำเองไอ้เหี้ยไม่ใช่ว่าคนเล่นไม่ช้ำนะมันก็ช้ำนะเว้ยไอ้เหี้ยมึงเห็นปะ
ไอ้เหี้ย
แต่สัตว์
ไอ้เหี้ย
เดี๋ยว
เอิร์ธมึง
กู
ใส่ชุดนี้เหมือนแมลงวันเลยวะ มึงเหมือน มึงเหมือนยุงอะ
เอาให้กูมึงให้หมดเลยนะ
แมลงวันทะเลทราย ปลดล็อก skin ทอง
กู เลยเออมาดิมา ดิฟชิต fuck with me more dude
อะไรวะขี้ลึกเหรอ
เฮียอะไรวะ
ดิฟชิดอะ
แปะอย่าไปได้อย่าไปได้ก็แล้ว
<laughs> มึงพูดอย่างนั้นน่ะ
เมื่อกี้อะไรฟักวิดมีมออะไรวะน่ะ
เออ
เย่กับกูมากกว่านี้
เอ้ยอย่าอย่า
อ้าว
มึงแปลตรงชิบหาย
มาเอากูเลยกูให้หมดทั้งดงเลยอะ
ฮัทมันยิงมึงนะระวังนะ กูเตือนช้าไปหรือเปล่า
ตายไปแล้ว
เอา
อ้าว
อ้าว
เอา
สวย
ไอ้เหี้ยมึงเตือนเขาแล้วมึงตายคืออะไรวะ
<laughs>
เหี้ย
ขอร้องขอร้องไอ้ขอร้อง
มึนเลย
กูล้างแค้น
กูวิ่งเล่นอยู่ดีๆก็เหมือนภาพตัดไปในสวรรค์อะเอ้า
ไอ้เหี้ยเหมือนกูตอนกูเล่นเบอร์เซิร์กเลย
กำลังวิ่งเลยเว้ยกำลังวิ่งไปหาพวกมึงเลยเว้ยเอ้า
เออ ภาพตัดเป็นพื้นเฉยเลย
กูรู้เลยมันโดนอะไรมันโดนซูไซด์แน่เลย แม่งแรงมากซูไซด์
ไม่คือไอ้มันโดนเหมือนกูเลยเว้ยที่อยู่ดีภาพมันก็ตัดไปถึงพื้นอ่ะ
เออ
เออ
นั่นแหละซูไซด์
ไอ้เหี้ย กูมอง
กูตายแล้ว
มัน <laughs> เออไอ้เหี้ยอย่างนี้เลยเว้ยมึงเข้าใจความรู้สึกกูแล้วใช่ไหม
เอ้า
<laughs> เอ้า กูไปแล้ว อะไรวะ
ไอ้กูว่าเดินเดินอยู่ดีๆทำไมกูเหลือแต่ปืนวะ
ไม่ทันได้เล่นเลย <laughs>
กูโดนอัดมุมมาแย่มาก
อะไรก็เออได้หมดเลยเกมห้าเนี่ยมัน
เออ
ไม่ปราณีเราหรอก
เหมือนตอนไอ้ถ่ายเมื่อกี้
เออ
หายไปเลยเหี้ย ภาพตัด
อยู่ดีกูก็ไปต่างโลกเฉยเลย
จู่จู่ จู่จู่กูเหลือแต่ปืนนี้
แต่ว่าเป็นฮักนี่ตัวเราตัวที่แบบอันตรายนะเนี่ยเรามองข้ามไม่ได้
รำคาญแมงมุมว่ะแม่งยิงยาก
ใช่ เรามองข้ามฮักกับไซเลนไม่ได้แล้วว่าไอ้
โอ้ยเฮีย ใช่ เจอ ระหว่างเจอเฟสพาวกับไซเรนมึงยิงไซเรนก่อนเลย
โอ๊ย
จริงมันตอดอ่ะมันตอดเราอ่ะ
โอ๊ยอะไรลุงกูลักหนาเลยวะเนี่ยเหรอมากูให้หมดทั้งดงเลย แต่ลงทะเลที่อะไรมาให้หมดเลยเอากูขอโทษพอแล้ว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 
อ้าวอ้าวมาให้หมดเลยมาให้หมด
ไอ้กูไปเลย
เออมันเยอะเกินไปละ
นั่นแหละที่กูโดนเมื่อกี้กูถือว่าพอแล้วพอแล้ว
เออไอ้เหี้ยไอ้คู่ปรับเราคู่ปรับ กูยิงตายก่อนเลยกูยิงกะตายก่อนเลย
รอมันรอมันพวกมึง
ไอ้เหี้ยแม่งถ้าเกิดเจองูกับเจอฮักกูยิงฮักก่อนอ่ะจริงๆนะ กูตี
อุ๊ยจะตายว่ะจะตายอีกแล้ว
ฮักให้ตายก่อนเลย ยังไอ้ยังใช่ปะ
ไม่กูจะตายจริงๆ ไอ้เชี่ยนี่ หืม นี่ อืมอืมอืม
เหี้ยแมงมุมอีกแล้วไอ้สัตว์ เหี้ยเพลงอย่างมันอ่ะ
ฟันมันไปหนึ่งที แล้วทำไมไม่หิวเลือดวะมันดื้อจังวะ โคตรดื้อเลยอ่ะดูดิไม่หิวเลือดโคตรดื้อเลยอ่ะ
ก็ <laughs> ซื้อของอยู่
เออ
เออ
ทุบหัวแม่งเลยไหมไอ้
อะไรวะ ไปดมขี้ไปดมขี้ไปไปไป
เออ
ไปไปดมขี้ไอ้วันโง่
มึงโกรธกันมาจากไหนวะไอ้เหี้ย
ต่อยไปทีนึง
เฮ้ยอย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิง
เชี่ยกูต่อยหัวแตกเลยแต่
ไอ้เหี้ยแม่งวิ่งดักกูโคตรเหี้ยเลย เข้าพื้นที่แล้วกูพวกมึงตายแน่ อ้าวได้เวลาอิสตาม
คัมปอน
ไอต่อดิอิสตาม
เอ้า กูลืมเข้าวงขอโทษ
ไม่เอาไปเลยไอ้เหี้ย
<laughs> ลืม
เอาเลือดออกก่อน
กูโอ้กูลากมาให้เต็มเลย
Watch it, reloading. You know me now, don't you?
จะว่าไปตัวละครกูคือเป็นญี่ปุ่นใช่ไหมแต่ว่าเหมือนมันเหมือนคนฝรั่งเหมือนฝรั่งที่พยายามจะพูดญี่ปุ่นอะ
<laughs> สำเนียงมันจะแบบห่อลิ้นหน่อยๆอ่ะ
เออ
ค่อยเลย
แบบว่าตามการ์ตูนญี่ปุ่นอะคิซามะแบบ
เออเออ
มึงนะมึงอะไรเงี้ยเออแต่แบบ
เท่เท่ดีเลย
มันคิชิเมะอะไรก็ไม่รู้อะกู <laughs> หรือกูเข้าใจอะไรผิดไปวะ
ข้างหลังข้างหลัง
เอายิงกันเอง
ข้างหลังข้างหลัง
ขอวอนเอกญี่ปุ่นช่วย
กูขอวันพวกมึงข้างหลังช่วยกูหน่อย
เฮียเอ้ย
กูส่งไอไปละ
เอ้ย
ไอ้ยาวอีกแล้ว
ต่อหน้ากูเลยต่อหน้า
ผมโดนปืนไฟ
กระสุนกูจะ
นี่ไงไอ้มึงรอไอ้นี่ก่อนเลย
กระสุนกูไม่ เอาให้ตายเอาให้ตาย
เอาให้ตายเอาให้ตาย มันเหี้ยมาก
Around here. I'm gonna burn you back to the stone. Look alive,
เฮียอยู่ไหนวะมองไม่เห็น
เชี่ยกระสุนหมด
Let's crispy.
ฟิลเข้าในวงฟิลเข้าในวงขอร้อง
แม่ง อ้าวนั่นไม่ใช่วงเหรอ
ไม่ใช่
ก็ยืนอยู่ตั้งนาน
เฮ้ย
จะเป็นดีโอจะเป็นดีโอ นี่ไงไซเรนทุบหัวแบะเลยครับ ออกไป
เชี่ยทำไมเลือดกูไหลวะ
เฮ้ยเชี่ย
มานี่มานี่มากับกูขอร้อง โอ้ย แฮร์รี่ แฮร์รี่เฮลิคอปเตอร์ ลืมปิดเสียงไลน์แล้ว
ข่าวร้ายข่าวร้ายปืนกระสุนหมด
ข่าวร้ายไอฟิวกำลังจะตาย
ไม่มีหมอชีพด้วย
เชี่ยปืนกูกระสุนหมด เกลี้ยงทุกดอกเกลี้ยงทุกนัดทุกกระบอกเลย
กูไม่สามารถอยู่ในวงได้
ไอ้เชี่ยเอ้ย
ตบหัวแบะเลยไซเรนอะ มา ขับมอดเจ็ดเช็ค คนอ้วกทำไมเรา เฮ้ยฮิวกันด้วยด้วย
เพลงนี้ก็พากูตึงจังเลยแย่อย่างล็อกเลย
กูรู้แล้วหลังแน่
ไอ้ยปืนนี้ราคาถูกกว่าแต่
เฮ้ยขวาขวาไอ้ขวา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 มึงตัวมันเริ่มเลย
โอ้
มากูให้ ขวาคัมมอน โอ้ยเหี้ยเจ็บเยอะพวกมึงเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยไซเรน
เฮ้ยซาลีจากไหนอะ
โอ้ย
อ๋อเห็นละทุบมาละทุบมาละ
เยอะเยอะเยอะ เยอะ
แล้ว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 
เยอะ
โอ้โหจะตายอีกแล้ว
ไอไปกูไอไปกู
อย่าหักอย่าไอ้สัตว์
ไอเอิร์ธมานี่ ไปไม่ได้
โดนไง กูออกไม่ได้กูอยู่คุ้มกันให้
ออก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 
อุ้ยโอ้โหฮัท
ยุคทองยุคทองไอ้พี่ฮักไอ้เหี้ยเออระเบิดแล้ว
ฮักเจอฮักเจอยิงฮักก่อนเลยเหี้ย ไอ้เหี้ยนี่ก็ร้ายใช่ย่อยเนี่ยไอ้
หุ่นยนต์ที่อะไร
robot เนี่ย
robot นี่แม่ง
เออมันร้ายมันร้าย
โอเคพอฟาร์มเรื่องมาได้หน่อย
โอ้ แม่งจู่ๆก็ตึง
เฮ้ยเหี้ย
ไอ้
หน้าสิวหน้าขวาข้างบนเลยแบบมาแล้วมาแล้ว
ไอ้เหี้ยมันไม่ใช่สายกูเนี่ยสายเนี้ย กูว่าจะตึงๆหน่อยอ่ะ <laughs> ไอ้เหี้ยเออแม่งตีโล่ไอ้เหี้ยคนเหิม ไวกิ้งไปเนี่ย
กูเคาะเลย
เออ
มา เชี่ยทุบแบะเลย
<laughs>
ทุบแบะเลยเฮีย
ไอ้ยตรงนี้ไอ้เหี้ยคุ้มที่จะ
เฮ้ย ไอ้เชี่ยตรงนี้มันมีประวัติศาสตร์กับกูมาก่อนไอ้เหี้ย
แปลว่าไม่ดี
แปลว่าไม่ดีมาก
พูดอะไรไม่เคยจะดีเสมอ
เออ
<chuckles>
เยอะเนี่ยแหละเอา เศร้า
พูดดีมีนัยยะ ว่ามันไม่ดีโอ้โหเหี้ยสองตัวเลย
โอ้โหมา
With a dead eye.
ไม่ไงเฮีย ไซเลนไซเลนเหนือ
ใส่เลยมากูจะตบปากมึง เออตาย
He shoots, he kills!
นี่ขนาดอัปเกรดโล่อัปเกรดอาวุธแล้ว ยังไม่แรงพอ
เชี่ยไม่โดน
Reloading.
Reloading
Didn't like that, did you?
โอ้โห
Just picking them off.
แม่งมาละ reload รอเลย
โอ้ยดังบ้องเลยนี่อะโนฮอนนี่
ดังบ้อง <chuckles> ไม้บ้องเหรอ
โนฮอนนี่ เออโนฮอนนี่ครับ
<chuckles> โนฮอนนี่บ้อง
Hang on, new clip in.
อุ๊ย อย่ากรีดอย่ากรีดไม่เอา
มาแล้วไอ้สัตว์มาแล้วมันมาแล้ว
ใครมา
โคตรพ่อโคตรแม่มาเต็มเลย
เออ
อืม
ไม่ใช่จีนแดงหรือเปล่าเนี่ยอ๋อจีนแดง
ไม่ใช่อันนี้ของจริง
ของจริงแต่มันจะตบกูตายละ
Don't mind if I do.
ไม่ไง
เดี๋ยวบล็อกก็บล็อกไม่ทัน
Wait a tick, reloading.
บ้อง
เช็ดเค
บ้อง บ้อง
โนฮอนนี่
โนฮอนนี่บ้อง ฮักอะไรตบปิวไอ้สัส ทำเพื่อนกูเหรอ
ที่
ทำไมกูจะตายเหรอ
ไอ้เหี้ยมันฆ่ากูไอ้สองรอบติดแล้วเว้ย
โกรธมากเอาขั้วมาของกูเอ้าเจอเฉยเลย
ไอ้เหี้ยกระสุนหมด
มันกัดกู มันกัดกู
<laughs> ตัวอะไรกัดมึงวะ
ไซเลนเมื่อกี้มันเมื่อกี้แต่มันกัดกู
<chuckles> ใส่เลนกัด
ไม่ไม่กี้แต่กัด what the fuck
เออเมื่อกี้มันเอาปากมาง่ำกูเลยง่ำไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยมันมาแล้วไอ้สัตว์ เอ้ยเสียงมันพ่อกูตอนโอ้ย
โกนไอ้เหี้ย ติดพิษไปไอ้สัตว์ เวลามันติดพิษที่มันจะมึนนะไม่รู้โรคเหี้ยอะไรเหมือนกันมันจะแบบวิ่งมั่วๆ
เฮ้ยเมื่อกี้ตูดใครจับกระสุนได้วะ
นี่ไง ไอ้ไงมีคนเดียวสเต็กเหรอโอ้ยเหี้ยมาหมดเลยมา
ไอ้เฮียกระสุนไม่ได้ reload ไอ้เฮียกระสุนด้านเอาไประเบิดแล้วกัน
กระสุนด้าน
เออ กระสุนมันด้านยิงแล้วมันไม่ระเบิด
อ๋อไม้กูฮิวได้ทุกคนเลยอยู่ ตบและฮิวเยี่ยม
แล้วถ้าเกิดมึงตบกูก็เท่ากับฮิวกูดิ
ไม่ใช่มันตบซอมบี้แล้วอยู่ใกล้ๆกูอะไรเงี้ยมันจะแบบเหมือนมีออร่าฮิวให้ใกล้
อ๋อ อ๋อเอฟเฟกต์มันถึงทุกคนเลย
บัฟเหรอ
ๆเยี่ยมจะได้ฮิวพวกมึงได้
สุดท้ายไม่ว่ามึงอาชีพอะไรก็ไม่พ้นหมอใช่ไหม
หมอใช่
<laughs>
เหี้ยใจกูแม่งจะหมอไอ้เหี้ย ไม่พ้นสักที
อาชีพเฮียอะไรก็ไม่พ้นหมอนะ
ไม่ว่ามึงจะจับอะไรสุดท้ายมันก็ต้องฮิวเพื่อนได้เสมอ ไม่พ้นหมอ
เหี้ยขอบคุณใจกูจริง
<laughs> มันเป็นเพราะเอิร์ธ
นี่แค่แรงใจนะเนี่ยถ้ามันได้ไปต่อแพทย์จริงๆมันจะเป็นยังไงวะ
โอ้ อาจจะเป็นนักฆ่าโรคจิตนะ
ไอ้เหี้ยนะ
ฮันนิบาลไง
หมอเถื่อน
ฮันนิบาลเลกเตอร์
เหี้ยแล้วนะ นี่ไง อาจจะเป็นเพจด็อกเตอร์นะ
เพจด็อกเตอร์
โอ้โห โอ้โห
โอ้โหใครอุ้ยเหี้ย นี่อะทุบหัวไปที
อ้าวไอ้เหี้ยโรค R ซินโดรมไอ้เหี้ยกด R
กดอาร์ซินโดรม
กระสุนไม่หมดกด
อ้าเออ
R ไว้ก่อน
ลืมไปกับปืนกูไม่มีไอ้นี่ว่ะยิงระเบิด ขึ้นมาหน่อย
ไม่อะตบ มันจะมึนในเหี้ยเวลาติดพิมพ์จะมึนโง่
อุ้ยหืมอะไรดันตูดก็ว่า
เฟซพาวอ่ะ
ไหน
เชี่ยมันโอ้มันยิงกูรัวๆเลย
<laughs> ตายแล้วเว้ยตายแล้วเว้ย
เอ้ย เอ้ย
ทุบให้ทุบให้
โอ้ reload รอเลย
Bossy got your attention, eh?
เอ้ยใครใช้เลื่อยหรืออะไรวะ
กูทุบตายแล้วนี่
เสียงเสียง
มีอีกเหรอ
Wait a tick, reloading.
เหี้ยไม้นี่
มันตายตายไปแล้วแต่เสียงเลื่อยยังดังอยู่
Out of the park.
ไอ้เหี้ย
ตกใจ
จิตวิญญาณกูหรือเปล่า
เฮ้ย
จิตวิญญาณไอฟิวอะ
เชนซอแมน
จู่ๆมันกลายเป็นเดนจิ
เออตั้งแต่ตาที่แล้วที่กูใช้เลื่อยอะปืนเลื่อย
เฮ้ยกูยิงเข็มฉีดยาได้ไม่ใช่นี่หว่าไม่ได้นี่หว่าโอ้เสียดาย
ไอ้กูอยู่ข้างหลังเว้ยไม่ต้องห่วงกูอยู่ข้างหลัง ไอ้เหี้ยกระสุนหมดมึงต้องห่วงกูแล้วเว้ยจริงๆนะ
Ready to rip someone a new one.
เฮ้ยกูจก
งานดีว่ะเอิร์ธ
กระสุนลงตูดไอ้แล้วเรียบร้อย
ยังไม่ ตอนแรกตอนแรกแบบเลือดเหลือต่ำกว่า100แล้วแต่แบบ จู่ๆก็กลับมาเต็มยังไม่ทันได้กด Q เลย
เออว่ะกูยังไม่ทันได้กดเลย
เอาเป็นหมออีกแล้ว
เออเป็นหมออีกแล้ว
<laughs> ไม่พ้นหมอเป็นหมออีกแล้ว
เออแม่งไม่พ้นจริงๆ
เก็บไม้นี้ไว้นะไม้นี้แรงที่สุดหรือเปล่า
<laughs>
ไม่ไม่
มัน ยังไม่ใช่ใช่ไหมแต่ สำรองไว้
แต่ไม่คือไม้นี่กูถนัดมือสุดแล้วมั้งที่กูได้มาทั้งหมดอ่ะอันเนี้ยสนุกสุดละ
ไม่นี่เหมือน
สำรองไว้สำรองไว้เพื่อทีม
แล้วกูชอบเวลามันติดพิษอ่ะมันจะให้มึนไอ้เหี้ยพวกซอมบี้มันจะมึน มันจะโง่ๆอ่ะ เพี้ยนมั่งอะไรมั่งก็ไม่รู้
นี่มันบูลลี่นี่หว่า
ไม่จริงๆแบบแม่งเลื่อยยังเลื่อยมั่ว กูอยู่อีกที่นึงไปอีกที่นึง
ไม้บูลลี่ไง
เออ
แม่งเอ้ย
เอ้ยฮักสองตัว
แล้วเงินก็เก็บไม่ได้โอ้โหโยนทิ้งโยนขว้าง
เออ
เออ แต่เล็ก
เออจัดดิ
เนี่ยไปอีกทางนึงเฉยเลยเว้ยโคตรมึน ไปลำติดพิษ บอง บอง
เอาซองแฝดมาเล่นเดี๋ยววะ
บอง
สาย support เล่นซองใช่ไหม
เหี้ยไม้แม่ง
อืม
ซองเยอะสุดละ เฮ้ยเดี๋ยวกูทุบไซเรนให้
เอา
นี่แพรรี่ แพรรี่ปักตุ่มปักเป็ดแพรรี่เอาไม่ใช่ นั่น แพรรี่ นี่
อุ้ยซองแฝด สะใจวะ แต่ว่า ไม่ได้อัปเกรดไอ้เหี้ยเอ้ยไม่ทัน มัวแต่คิด นานแล้วไม่ได้ซื้อ
เอา
เอ้ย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 
เฮ้ยกูจะตายแล้วนี่หว่า
โอ้ยเหี้ยเอ้ยอะไรเนี่ย
หมอ
เฮียถูกไปโดน
สวยเอ้ยเชี่ย
อ้าว นี่ไงโอ
โอ้ ย
ไอเฮียนี่ไม่ถนัดใหญ่เลยไอ้สัตว์
้ย
<laughs>
ไอเฮียเนี่ยกู
มาอ้วนมาเหอะ มาอ้วนมาเหอะ
Berserk Berserk แพ้ทางว่ะ
เออ
ไม่แทงเอ้ยเดี๋ยวกูแก้ทางให้
ไอตัวนี้กูเกลียดมากเลยไม่ใช่เหรอที่เราเกลียดสุดๆไปเลยอะ
ใช่ตายตลอดเลยเว้ย
แม่งรีเลือดตัวเองด้วยไอ้เฮียอย่างเฮียเลย ใช่ป่าวะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ระวังระวังหลบหลบ
อ้า
กูตีปืนอยู่กูตีปืนมันอยู่
ไอ้ฟิวหลบ
ไม่สนใจกูเลยอ่ะ
อุ้ย
โอ้ยไอ้เหี้ย
ยกหลังเสายกหลังเสา
เดี๋ยวไปหาเสาไปหาเสาด่วน
เฮีย
ไปหาสาวไปหาสาว
เดี๋ยวไอ้เหี้ยนั่นยิง อย่างตลกอีกไอ้ชิบหาย
จะตายอยู่แล้วไอ้เหี้ยเอ้ยเอ้ยแม่งตีกูฮิวเต็มหลอดเลยวะ
เออกูตีพวกมึงนั่นแหละ เดี๋ยวมาเรียแตกเดี๋ยวกูตีมือให้กูตีมือให้
เฮ้ย
เฮียฟิวร้องเอ้ยเอ้ยกูตบตูดมึงกูตบตูดมึงอู้อู้
<laughs> ตบตุ่นแล้วกูเริ่มเพิ่ม
สั่งสอนไง
ลูกน้องมันก็โหดชิบหาย
ระวังสีม่วงอ่ะปืนม่วงอ่ะโอ้ยปิวเลย เชื่อกูกลัว
อุ้ย หืม EMP เอ้ย
ไอ้เหี้ยทำไมกูโดนไฟฟ้ามันช็อตอีกแล้วอ่ะ
เฮ้ยเอาตายเลย
หันหลังไปอีกทีกูเจอแต่หน้าหุ่นยนต์เต็มตัวกูไปหมดเลย
ได้ มาลองกูเดี๋ยวกูวิ่งจุก
เดี๋ยว อยู่ไหนอะ
โอ้ โอ้จะตายเฮ้ยมีเกาะ
อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งหมออย่าพึ่ง
เหยียบ เจอเกาะพอดี เดี๋ยวไม่ใช่มาเซิร์นหมอ
ไอ้เหี้ยมันอยู่ตรงโอ้โห
เอาแล้วไอ้
มันหายอยู่เหรอ
มึ
เออมันเล่นกูอยู่มันเล่นกูอยู่อุ้ย
งอยู่บนเส้นได้สุดเลยเว้ยตอนเนี้ย หลังเสาเลย
โอ้ย
นี่ เอ้ยฆ่ากูเลยฆ่ากูเลยแย่งดูปืนดิ เออใช่แถวเนี้ย
นี่ไงกูเจอแล้ว
แต่มึงเอาให้เลือด เจอแล้วนี่ไง
นายจี๊ดไหมจอน
จี๊ดจี๊ดมากเลย
จี๊ดมาก
ไอฟิวจีนมาก เออเออ
อย่า
อย่า
เอ้ยไอ้ใจเย็นไอ้ใจเย็น
ตัดคอตัดคอตัดคอ
ไอ้ใจเย็น
ไอ้เหี้ยเอ้ยลูกซองแม่งโง่ไม่ทันใจเลยวะ ฮะ ไอ้เหี้ยนี่ก็ตอมเป็นยุงเลย ซอฟเฟลเอาซอฟเฟลไปแดกไอ้เหี้ยเอ้ย
มันเหมือนยุงจริงๆนะเว้ยไอ้เหี้ยคาน ดำ
เชี่ยนี่มัน ไม่เลิกไม่เลิก ยุงพ่อมึงพ่นอ้วกได้
นิว นิว นิว
ๆอยากโดนควอเรนทีนอ่ะอยากติดโควิดว่ะ
โอ้
อยากเข้าโรงพยาบาลอ่ะ ไอ้เหี้ยเอิร์ธมึงเอาเวลาสัตว์โง่
อ้าวอ้าวอ้าว
ไม่หิวอายแล้ว
เอ้ยอย่าอยู่กูอยู่กู
ใครๆก็อยากตี
สิง
เออ
คนนี้ไม่ไหวหรอก
จริง ไอ้เหี้ยนี่จะซูไซด์ตัวเอง
อ๋อไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยบินมาหาหน้าตีนกูเลย ไอ้เหี้ยจู่ๆก็เด้งขอโทษขอโทษ
เมื่อกี้ อ้าว โอ้จบแล้ว
อีกแล้วเหรอ
กูเบื่อแล้วอะมีตัวอื่นบ้างไหม
เจอ
มันอัดตูดกูอ่ะตอนนี้กูจำได้ part ที่แล้วอ่ะ
ถามจริงบอสเกมนี้มีกี่ตัววะ
มีไม่กี่ตัวมัน5-6 ตัวมั้ง
คิงเฟสพาวไอ้อ้วนแล้วก็ไอ้แกตลิงแล้วก็
กูเปลี่ยนปืนเดี๋ยว
เดี๋ยวนะ
ไอ้
มันร้อง3 ทีติด อหย่างวะน่ะ
มีคอร์เตอร์พาว
โอ้นู่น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  เอาแล้วเอาแล้ว
ด้านหลังมา
ระวังหลังระวังหลัง กูหมายถึงกูเนี่ย
เออ
เต็มแม่งเกเรเต็มเลย ยาพี่ยา
<laughs> พี่ยา
เอ้ยพี่ยา
โอ้ย หยุดเกเรกู
โอ้ยกูบินเลยกูบินเลย
อุ้ยอุ้ย
เออฮิวเออฮิวกูกำลังสู้กูกำลังสู้
เฮ้ยแต่อย่าเข้าไปเยอะมันเลือดตัวมึงรีเจเนเรตเลือดไม่ทันนะเหี้ยตัวมึงอะ
โอ้ยโอ้ย
โอ้ย
พี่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  พี่พี่อย่าพึ่ง
โอเค
โอ้ยโอ้ย
กูบอกลาโลกแล้ว
โอ้โห
จุกจุกวิ่งวิ่ง
ไอ้มันโหลดแล้วเหรอแป๊บนึงหาแป๊บนึง
เอ้ยเอ้ยโหมดนี้มันจะโหดมากระวัง
แป๊บนึงเดี๋ยวนึงใจเย็น
เฮ้ยเกาะแตกแล้วจัดการจัดการ
เอ้ย โอ้โห พี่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 อย่าพึ่ง
อื
อ้าวตายละ
ม อื
<laughs>
ม อืม
มันไม่ใช่ปืนนี้เลย
อืมอืม
โอ้
อืมอืมอืม
มากูเพิ่มให้เป็นฝูงควันแล้ว
ไอ้เหี้ยไป เออ เฮอร์มอนไฟดู